มาทำอะไรพ่อ
วันนี้กลับมาที่เครือหวาย เพราะว่าถึงเวลาที่ต้องโยงทุเรียนแล้ว เพราะว่าตอนนี้พายุเริ่มเข้าด้วยอะไรด้วย แล้วก็ลูกเริ่มโตกิ่งก็เริ่มหนัก เพราะฉะนั้นก็ต้องรักษาไม่ให้กิ่งเขาฉีก นี่ก็คือทีมงานคนงานของเราที่ขึ้นไปโยง
อืม สูงมาก
อยู่อยู่บนนู่น
<laughs>
นั่นเปียก
คนงานกิตติมศักดิ์
คนงานเบอร์หนึ่งเรา
อ่ะไปพาเข้าไปดูวิธีการโยงหน่อยพ่อ
นี่ก็จะเป็นเชือกเอ่อเชือกฟาง นะครับ แบบหนาซื้อมาเป็นม้วนๆเป็นแถวๆ เนี่ยแล้วเขาจะมีตัวไม้เป็นตะขอเพื่อเกี่ยวเชือกเพื่อไปรัดกับกิ่งไม้ แล้วก็จับแล้วก็โยงขึ้นไปผูกบนนู้นก็ให้เปียกกับผูกอีกทีข้างบน นี่
นี่นะคะ ทุเรียนของพ่อ
แล้วก็โยงเข้าไป
นี่นะคะ คือด้วยความที่มันดกมาก
ใช่
มันก็เลยจะต้องโยง สูงไป
แล้วเวลาอยู่ใต้ต้นทุเรียนเนี่ยช่วงเนี้ย เป็นช่วงที่เราสมควรที่จะต้องเงยหน้ามองตลอดเวลา ไม่ควรก้ม
เพราะ
เพราะสามารถหล่นลงหัวได้ทุกเมื่อ วันนี้ลมแรง นี่แหละแล้วก็จะโยงเข้าไป
เพราะว่าตอนนี้เริ่มมีพายุแล้วนะคะ
อืม